一部春秋事，千年古城泪，成败难长久，兴亡在转瞬间，总在茶余后啊，功与后人说，多少心酸话因果。百战九河山，古来功难成。江山几许残，荒山从是何年？文章写不尽，悠悠沧桑事。悲欢岁月尽无情。长江长千里，黄河水不停。江山依旧，人事已非，只剩古月照今生。莫负古圣贤，效力超英雄，再造一个辉煌的汉江河当涂。百战九河山，古来功难水，江山几聚散，荒生从是何年？文章写不尽，悠悠沧桑事，悲欢岁月尽无情。长江长千里，黄河水不停。江山依旧，人事已非，只身赴约照京城。莫负孤圣贤，笑里嘲英雄，再造一个辉煌的汉江河堂主。长江长千里，黄河水不停。江山依旧，人事已非，只身赴约照京城。莫负孤圣贤，笑里嘲英雄，再造一个辉煌的汉江河堂主，再造一个辉煌的汉江河堂主。
เอาล่ะตอนนี้อาตมาจะกล่าวสโลกไว้ หนึ่งบท ถือเป็นการบอกลากับพวกเจ้าสโลกนี้มีชื่อว่าธรรมยานตนพุทธะแท้สำหรับชนรุ่นหลังหากได้ทราบความหมายอันแท้จริงของสโลกนี้ก็จะสามารถแจ่มแจ้งในใจตนและสำเร็จสู่มรรคาแห่งพระพุทธะเป็นแน่แท้เนื้อความสโลกมีอยู่ว่า ตถตาธรรมยานคือพุทธแท้ สามพิษแลทิฏฐิมิจฉาคือพญามารยามลุ่มหลงมารประทับในอาคารกมลมารทิฏฐิสัมมาพุทธะอยู่ในท่านบอกไว้นะครับว่าตถตาธรรมยานก็คือจิตเดิมแท้นี่แหละไม่ต้องไปหาพุทธะที่ไหนเรามักจะได้ยินว่าเฮ้ยไปวัดนี้ดิศักดิ์สิทธิ์ ไปกราบพระพุทธรูปองค์นี้สิศักดิ์สิทธิ์ขออะไรก็จะได้ใช่ไหมครับถ้าบอกว่า อันนั้นเนี่ยคือ หินเซรามิก เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัย ทุกท่านจำไว้ปฏิจจสมุปบาทคืออะไรครับเมื่อมีเหตุอันนั้นเกิดเหตุนี้จึงเกิดเมื่อเหตุนี้ดับ เมื่อมีเหตุนี้เกิดธรรมนั้นจึงเกิดเมื่อมีเหตุนี้ดับธรรมนั้นจึงดับ ถูกไหมครับเมื่อมีอันนี้เกิดขึ้นมันจึงเกิดเป็นผลอย่างนี้เมื่อมีอันนี้ดับไปแล้วอันนี้ก็ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยหรือแม้กระทั่งพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้บูชา มีเกิดก็ต้องมีวันดับไหม มีแน่นอน แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งไม่มีวันดับแน่ๆอยู่ที่ไหนครับ พุทธะ ของเราเองที่อยู่ในใจตนไม่มีวันดับแน่นอนดังนั้นกราบไปกราบพุทธข้างนอกคือกราบของปลอม กราบที่เป็นพุทธจริงคือกราบที่ภายใน แต่ว่ามันก็ต้องสร้างขึ้นมาเองด้วยใช่ไหม ตอนนี้เจ้าเล่ห์เพทุบายตอนนี้ยังยึดติดตอนนี้ยังไม่ปล่อยวางมันจะเป็นพุทธได้ยังไงอะ จริงหรือเปล่าครับมันต้องสร้างด้วยตัวเองต้องยังไงครับคิดดีพูดดีทำดีต้องบำเพ็ญในปรามิตาหกต้องรู้จักเอื้อเฟื้อต้องรู้จักเจริญพระโพธิสัตว์มรรค ต้องรู้จักขัดเกลาอุปนิสัยย้อนมองสองตนทำการวิปัสสนาบำเพ็ญภายใน ต่างๆเหล่านี้มันถึงจะทำให้ พุทธะแท้ตรงนี้ปรากฏออกมานะครับ และนี่คือจึงเป็นพุทธแท้ แต่ตรงข้ามกับพุทธก็คืออะไร มารแล้วมารคืออะไรก็สามพิษร้ายไง ทิฏฐิมิจฉามิจฉาทิฏฐิไงสามพิษร้ายก็คือโลภโกรธหลงอ่ะและเหล่ามิจฉาทิฏฐิทั้งหลายนี่คือมารดังนั้นเพียงแค่เราลุ่มหลง บ้านหลังนี้ก็คือมารมาเข้าสิงแล้ว จริงไหมครับแต่ถ้าหากว่าเรา จิตใจเป็นสัมมาทิฏฐิมีความรู้แจ้งแจ่มแจ้ง ก็กลายเป็นพุทธะมาอยู่ในบ้านหลังนี้แทน เนาะกมลมารมารก็คือมออานอหนูนะ กับมอมารที่เป็นมอม้าสระอารอเรือนะ คนละตัวกันนะ มออานอหมายถึงว่าจิตใจนะครับ ดังนั้นกมลมารทิฏฐิสัมมาพุทธะอยู่ใน ทัตมิจฉาในดวงญาณสามพิษเกิด ก็คือเปิดให้พญามารอยู่อาศัยทัตสัมมาคือขจัดสามพิษใจมารนั้นไซเป็นพุทธหาเท็จไม่ ทัตมิจฉาทัศนะเป็นมิจฉา ความคิดเราไปทางมิจฉา ความคิดไปทางของความยึดมั่นถือมั่นยึดติด อันนี้คือเป็นมิจฉาทัศนะ เมื่อเป็นมิจฉาทัศนะ ทุกท่านครับใจของเราก็เกิดอะไรฮะโลภโกรธหลงสามพิษร้ายแล้ว แต่ถ้าตรงกันข้ามสัมมาคือเที่ยงตรงจิตใจเที่ยงตรง มีคุณธรรม และเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็คือยังไงเราก็ขจัดสามพิษโลภโกรธหลงทิ้งไปเอาละเมื่อไม่มีสามพิษแล้วเป็นยังไง มันก็คือพุทธะไงแต่ถ้ามีสามพิษร้ายนี่ก็คืออะไรก็คือมารมารก็มาอยู่อาศัยในร่างกายนี้แต่ถ้าเราเอาสามพิษร้ายออกไป ก็คือเป็นการพุทธะมาอยู่ในร่างกายนี้แทนดังนั้น จริงๆจะว่าไปแล้วพุทธะ มีพุทธะเดินดิน หัวฝอ ก็หมายความว่ามันยังมีมารเดินดินใช่ไหมเนี่ย มารเป็นๆแท้ๆเลย ก็พุทธะเป็นๆยังมีเลยก็คือเราเป็นพุทธะตอนนี้มีลมหายใจ แน่นอนครับตอนที่เราปล่อยให้สามพิษร้ายมาอยู่ในตัวของเรา เราก็คือมารเดินดินไม่ใช่ตายเป็นมารนะ มารแท้ๆเลย ทุกท่านว่าจริงไหม ดังนั้นเวลาที่เราโกรธนี่ก็ระวังหน่อยนะครับว่าเราเชิญมารมาอยู่ในร่างนะ มารสิงสถิต น่ากลัวไหมครับ ดังนั้นโลภโกรธ หลง คือเป็นคาถาเชิญมารมาสิงร่าง ท่องเอาไว้ ถ้าเราจะให้พุทธะมาอยู่ล่างประทับก็คือเอาโลภเอาโกรธเอาหลงออกไป เนาะอย่าเป็นมารเดินดินนะ เราได้ชินแต่พุทธะเดินดินอยากเป็นไหมมารเดินดินนะ พุทธะเดินดินก็คือหัวฝอ พุทธะที่ยังมีชีวิต มารเดินดินก็คือหัวหมอ เอาแบบนั้นไหมครับ ไม่เอานะ ธรรมกายสัมโภคกายนิรมานกาย ทั้งสามกายจำเดิมนั้นเพียงหนึ่งกาย หากมุ่งส่องมองด้วยตนในญาณใจคือปลูกไถโพธิเหตุเป็นพุทธา กาย คือประกอบด้วยสามกายธรรมกายสัมโภคกายนิรมานกายถ้าบอกว่าจริงๆสามกายนี้มันคือหนึ่งเดียวกัน มันคือหนึ่งหนึ่งแบ่งเป็นสามนะครับ ทั้งสามกายจริงๆเดิมนะเป็นเพียงหนึ่งกายแต่ถ้าหากว่าเราส่องที่ภายใน ย้อนมองส่องตนเก็บจิตเก็บใจมองที่ภายในด้วยการยังไงครับเก็บจิตใช้ไตรลักษณ์ย้อนมองส่องตนแล้วเป็นยังไงครับ ก็คือปลูกไถโพธิเหตุเป็นพุทธา ทีนี้พูดถึงสามกายเมื่อกี้บอกธรรมกาย สัมโภคกายนิรมานกาย จริงๆมันก็คือตรงกับคำว่า ซิ่งซิน เซิน คืออะไรครับ ซิ่งคือญาณ <coughs> ก็คือธรรมญาณ ซินคือใจ แล้วก็เซินคือกาย ญาณใจ กาย ทุกท่านครับเราบอกว่าบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญในชีวิตประจำวัน บำเพ็ญธรรม คือบำเพ็ญอยู่ในทุกลมหายใจ สมาธิก็ต้องเป็นสมาธิขณะที่เรายังดำเนินชีวิตประจำวันกิจวัตรประจำวันอยู่ถึงจะเรียกว่าเป็นสมาธิแท้ไม่ใช่เป็นสมาธิตายอันนี้เรียกว่าสมาธิเป็นดำเนินในชีวิตประจำวันและชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง เดินยืนนั่งนอน กินข้าวหลับนอน ทั้งหมดนี้คือกิจวัตรประจำวันของเราซึ่งในระหว่างเดินยืนนั่งนอนทุกท่านครับต้องทำงานไหม ต้องทำงานไหม เวลาทำงานไปเหงื่อไหลไคลย้อย เวลาทำงานไปหูก็ต้องฟังหัวหน้าว่าอะไรเขาสั่งอะไร เวลาเราทำงานไปขาก็เมื่อยมือก็ล้า เหนื่อยก็เหนื่อย นี่คือส่วนของกาย กายกระทบใจ ใจกระทบกาย จริงไหมครับ แล้วญาณซึ่งเป็นหลัก พอเราใจปั่นป่วนเราก็ห่างจากญาณ หายไปเลย ควรที่จะเป็นไม้หลักให้เราพึ่งหลักหายไปไหนก็ไม่รู้เพราะอะไรครับใจมันปั่นป่วนเหมือนทะเลคลื่น เหมือนเกลียวคลื่นบนทะเลถาโถมพายุซัด นี่คือ ญาณใจ กาย ธรรมกาย นิรมานกายสัมโภคกายสัมโภคกายก็คือร่างกายแท้นี่แหละนิรมานกายก็คือเป็นกายทิพย์ที่แปลไปแปลมาซึ่งหน้าที่นี้หมายถึงจิตใจ และธรรมกายก็คือตัวธรรมญาณ ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราจะรวมทั้งสามเป็นหนึ่งเดียวได้ยังไงหนึ่งเดียวหมายถึงอะไรครับ เสมอเท่าเทียมกันเหมือนกับที่ท่านอยู่ณที่สถานธรรม ญาณใจกายสงบดีไหม เป็นหนึ่งเดียวเพราะอะไรสอดคล้องต่อธรรมญาณ ตัวต้นสาย เพราะอะไรคิดดีพูดดีทำดีแต่เราออกไปข้างนอก ดำเนินกิจวัตรในอีกสภาพแวดล้อมหนึ่งคือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไปแล้วตอนนี้สภาพแวดล้อมมันไม่มีอะไรมาปั่นป่วนเราแต่ตอนนี้พอไปอยู่อีกสภาพแวดล้อมหนึ่ง กายของเรามันไม่ได้นั่งสบายๆแบบนี้แล้วอะมันต้องทำงาน ต้องเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วเป็นยังไงท้อไหม โอ้ยมันเมื่อยจังเลยงานที่ทำนี้ทำไมมันถึงโหดร้ายจังเลยพอ มันเริ่มเหนื่อย กายเริ่มล้าก็เริ่มบ่น บ่นว่าอะไรครับ ทำไมลิขิตของเราชะตาชีวิตของเราเป็นอย่างนี้ทำไมเราถึงตกระกำลำบากอย่างนี้ แล้วก็บ่นแล้วก็ยังโทษนะบ่นแล้วมันต้องมาคู่กับโทษใช่ไหม เป็นเพราะเธอเนี่ยแหละฉันมาแต่งงานกับเธอฉันถึงได้มาหัวปักหัวปั๊มอยู่ตรงเนี้ย นี่ก็โทษ จริงไหมครับโทษได้ทุกเรื่องแต่ลืมโทษตัวเอง ดังนั้น เห็นไหมว่ากาย ไปกระทบใจใจกระทบกาย กระทบไปกระทบมา เราก็ห่างจากญาณไปไกล มันก็ไม่สามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวคือเท่าเทียม ตอนนี้เท่าเทียมตอนนี้สงบแต่ออกไปเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมไม่สงบแล้ว ดังนั้นสิ่งสินเซินธรรมกายสัมโภคกายนิรมานกาย ทั้งกายทั้งใจทั้งญาณมันต้องเป็นหนึ่งเดียวต้องรวมประสานเป็นหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวคือญาณต้องเป็นเจ้านาย ญาณ สงบบริสุทธิ์ ส่งผลต่อใจที่สงบบริสุทธิ์ใจบังคับบัญชากายให้อยู่ในโอวาทอยู่ในระเบียบเรียบร้อย และเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วไอ้ร่างกายของเราอยู่ในโอวาทอยู่ในความระเบียบเรียบร้อยมันก็ไม่ก่อปัญหา ดังนั้นเมื่อไม่ก่อปัญหามีความสงบแน่นิ่งเป็นหนึ่งเดียวทุกท่านครับ ทำงานไปจิตก็สงบ ขาจะเหนื่อย กายจะเมื่อยชีวิตจะลำเค็ญก็สงบ ถูกไหมครับธรรมกายสัมโภคกายเนมันกายรวมเป็นหนึ่งเดียวทั้งญาณทั้งใจทั้งกายรวมเป็นหนึ่งเดียวดังนั้นตอนทำงานตั้งสติ ช่วงนี้ก็ทำงานหนักมาก ไม่มีใครช่วยต้องทำเองคนเดียว หลายอย่างลุมๆกันไปหมดเลยพอทำไป เหนื่อยจังเลยทำไมมันเหนื่อยจังเลย เหนื่อยแล้วก็นึกท้อจังเลย เอ๊ะมาตั้งสติได้ ญาณใจกาย ก็เลยตั้งสติใหม่โอ้ไม่ใช่แล้วเรานี้กำลัง โดน ร่างกายสังขารนี้มันทำร้ายเสร็จแล้ว ยังไงครับต้องสู้ไหมต้องประคองให้ดีๆไหม และต้องประคองจิตใจไม่บ่นโทษไหม และต้องมีแต่สำนึกคุณตลอดเวลาไหม อันนี้คือการบำเพ็ญธรรม เข้าใจไหมครับธรรมกายสัมโภคกายเนรมานกายไม่ต้องไปคิดไกลแล้วครับทั้งร่างกายและจิตใจและธรรมญาณของเรานี่แหละนี่แหละอยู่กับชีวิตประจำวันเราอยู่ทุกเวลาเลยนะครับ ญาณพิสุทธิ์ เดิมเกิดจากกายนิรมานวิสุทธิญาณมักดำรงในนิรมานกาย ญาณหนุนส่งกายนิรมานเดินสัตตบทไป ภาคหน้าไซจากบริบูรณ์สุดคณนาญาณวิสุทธิ์ก็คือธรรมญาณอันบริสุทธิ์ผุดผ่องนี้แหละ จิตใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องนี้แหละท่านบอกว่าก็เกิดมาจากกายนิรมานกายนิรมานก็คือจิตใจของเราเนี่ยเนาะ จิตอันบริสุทธิ์ญาณอันบริสุทธิ์เนี่ยมันก็เกิดมาจากใจของเราถ้าใจเราเที่ยงตรงนี้ญาณบริสุทธิ์ไหม ก็บริสุทธิ์ <coughs> วิสุทธิญาณมักดำรงในนิรมานกายและญาณอันบริสุทธิ์เที่ยงตรงนี้มันก็ดำรงอยู่ในจิตใจของเราที่เราคิดนึกอยู่นั่นเองและเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วญาณนี้ก็หนุนส่งเป็นยังไงเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วญาณนี้ก็หนุนส่ง ให้จิตใจของเราเดินในสัตตบท ทุกท่านครับถึงได้บอกว่า ญาณใจกายมันกระทบซึ่งกันและกัน ญาณ ทำไมมันถึงมีญาณที่มิจฉา ญาณทัศนะ สัมมาญาณทัศนะเพราะอะไรครับอย่างที่เคยเล่าให้ฟังธรรมญาณก็คืออารยวิญญาณ อารยวิญญาณก็คือเป็นที่เก็บจริงๆตัวมันเองไม่มีปัญหาเลยหรอกมันขึ้นอยู่ว่าเราเก็บอะไร ดังนั้นสิ่งที่เราเก็บถ้าเราเก็บของสกปรกลงไป ใจของเราคิดแต่เรื่องสกปรกมันก็เก็บแต่ของสกปรกลงไปเก็บของสกปรกลงไปญาณที่มันควรจะเป็นญาณบริสุทธิ์มันกลายเป็นอะไรฮะ มัวหมอง ดังนั้นแต่ถ้าว่าเราเก็บแต่ของสะอาดเราคิดแต่เรื่องดีๆมันก็เก็บแต่ของดีๆกลับเข้าไปอย่างเช่นเราทุกคนมาฟังธรรม เราก็เอาธรรมะเก็บเข้าไปในโกดังของเราเยอะๆมันก็จะได้ผลในตรงกันข้าม ใช่ไหมครับนี่คือตัวของญาณนั้นตรงนี้ถึงได้บอกว่าญาณวิสุทธิ์เดิมเกิดจากกายนิรมาน ก็คือใจนี่แหละมันเป็นตัวทำให้ญาณของเราหมองหรือไม่หมอง จริงไหมครับใจของเราบ่นโทษเราก็ห่าง จากธรรมญาณไกลและเราทำให้ญาณของเรามัวหมองด้วย เข้าใจหรือยัง เอาละ จิตราคะเดิมคือเหตุญาณ วิสุทธิ์ ปราบกามหลุดจึงปรากฏวิสุทธิญาณ ห้าตัณหาห่างพ้นจากกลางดวงญาณแจ้งธรรมญาณในฉับพลันจึงเป็นจริงจิตราคะเดิมคือเหตุญาณวิสุทธิ์ กิเลสคือโพธิยังจำได้ไหม กิเลสคือโพธิ ใจก็คือพุทธะ แต่ขณะเดียวกันใจคือพุทธะ ใจนี้ก็คือนรกได้ใช่ไหม ดังนั้นถามว่าไอ้ตัวใจเนี่ยมันเป็นทั้งพุทธะได้และมันก็เป็นต้นเหตุของการเกิดตัณหาราคะได้ด้วยเช่นกัน มันคือตัวเดียวกันใช่ไหมตัณหาราคะมาจากไหนอะ ก็มาจากใจ โพธิญาณมาจากไหนอะ ก็มาจากใจนั้นบำเพ็ญต้องบำเพ็ญที่ไหนอะ ก็ต้องบำเพ็ญที่ใจ ก็เหมือนอย่างลูกองุ่น ที่เราบอกไว้เราแค่ดึงต้นขั้วขึ้นมา ถูกไหมครับเราอย่าไปดึงลูกเราดึงที่ขั้วมันคุมทุกอย่างเลย ต้นเหตุของทั้งหมดทั้งปวงอยู่ที่ใจ ดังนั้นถึงได้บอกว่า อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปจำได้ไหมครับที่เมื่อกี้บอกไปปฏิจจสมุปบาทมันก็คือมาจากใจหนึ่งใจหนึ่งห้วงคิด หนึ่งห้วงคิดก็หนึ่งเวียนว่าย จริงหรือเปล่า ดังนั้นจิตราคะ จริงๆแล้วมันคือเหตุแห่งญาณวิสุทธิ์เหมือนกับเรารู้ทุกข์จึงรู้ ธรรม ทุกท่านว่าจริงไหม เนาะ ทีนี้เพียงแค่เราปราบไอ้ราคะเดียวทิ้งคือปราบกามราคะนี้หลุดไปแล้ว ญาณอันบริสุทธิ์ก็เกิดขึ้นไหม ก็เกิดขึ้นเลย เอาละห้าตัณหาห่างพ้นจากกลางดวงญาณห้าตัณหาก็คือตัณหาที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายเนาะ เมื่อมันห่างพ้นไปแล้วแจ้งธรรมญาณมันฉับพลันในทันทีทันใด ในชาตินี้หากประสบฉับพลันศาสตร์ พบธรรมญาณพลันเห็นซึ่งพระสุคตะ หากประสงค์มุ่งบำเพ็ญหาพุทธะไม่รู้ว่าหาที่ใดจึงไปจริงทีนี้ถ้าว่าในชาตินี้เนี่ยเราได้มีโอกาสรับธรรมรู้ธรรมรู้หนทางหลุดพ้นอันฉับพลันแล้ว แล้วเราก็รู้แจ้งซึ่งดวงญาณดวงธรรมญาณของเราแล้วทุกท่านครับพระสุคตะก็คือพระพุทธเจ้า ในพริบตาเราก็จะเห็นพุทธะอยู่ในตัวของเรา ย้อนมองส่องตน จิตสงบในทันใด พุทธะก็อยู่ข้างในแล้วใช่ไหมครับไม่ต้องไปหาที่ข้างนอกเนาะ เอาละทีนี้ท่านเราบอกว่าเราประสงค์อยากจะบำเพ็ญเพื่อหาพระพุทธะ แต่ถ้าไปหาหาเนี่ยถามว่าหาที่ใดจึงเป็นจริงอ่ะเพราะหาข้างนอกหาไม่เจอมันมีอยู่ที่ข้างใน เราต้องรู้จักฉับพลันศาสตร์ก่อนรู้หนทางหลุดพ้นก่อนรับธรรมก่อนแล้วจากนั้นเป็นไงครับ ย้อนมองสู่ข้างในพุทธะก็เจอแต่ถ้าไม่เช่นนี้แล้วไปหาที่ข้างนอกหาอย่างไรล่ะจึงจะเป็นจริง หากดวงมารสามารถมีจริงแท้เช่นนี้แลจึงเป็นเหตุแห่งพุทธาไม่เห็นแจ้งธรรมญาณภายนอกหาหน้าเวทนาเกิดจิตนี้คือคนเขาหากดวงมารก็คือจิตใจของเราสามารถมีจริงแท้เช่นนี้แลจึงเป็นเหตุแห่งพุทธา จริงจึงเป็นพุทธาตรงข้ามกับจริงก็คือมายา แล้วอะไรคือจริง อะไรคือจริง ร่างกายจริงไหม แต่ถ้าเรายังไปหลงอยู่กับว่าต้องวาดหน้าทาปาก เราต้องการให้หน้ามันสวยตลอดเวลาถ้าไม่สวยออกไปข้างนอกไม่มีความมั่นใจ ถ้าเราต้องใส่เสื้อผ้าหรูๆเพื่อให้เกิดความมั่นใจไม่สวยไม่หรูออกไปข้างนอกไม่มั่นใจ ถ้าเราจะต้องกินอะไรที่มัน แต่งกลิ่นรส ต้องอร่อยอร่อยไม่อร่อยไม่กิน ทุกท่านครับอันนี้คือของปลอมทั้งนั้น ทำไมถึงบอกของปลอมเอาอย่างตัวอย่างง่ายๆของลิ้นรสของเรานี่แหละ เวลาที่เราปรุงสมมุติว่าเราต้มยำ ต้มยำมันต้องมีรสอะไรบ้าง เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด ถูกไหมครับเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดจะมีอะไรอีกไหม ก็ประมาณนี้4รสแต่ถ้าเราเกิดใส่ เค็มเกินทุกท่านจะแก้รสยังไง ถ้าเปรี้ยวเกินแก้ยังไง เปรี้ยวก็ใช้เค็ม ถูกไหมครับถ้าเปรี้ยวเกินก็ใช้เค็มแก้ แต่ถามหน่อยสมมติว่าเค็มเมื่อกี้บอกใช้อะไรแก้หวาน ใช่ไหมครับใช้หวานแก้เค็มใช้หวานแก้ แล้วใช้หวานแก้มันทำให้เค็มน้อยลงเหรอ แล้วทำไมมันทำให้เค็มหายไป เพราะหวานไปกลบแต่เค็มไม่ได้น้อยลงเลยที่กำลังจะพูดกำลังจะบอกให้รู้ว่ารสชาตินี้มันเปรียบเทียบกัน ก็เหมือนกับที่ว่าอุ้ยคนนี้หล่อมาก สมมติว่าเราเรียนอยู่ในห้องเรียนแล้วมีเด็กนักเรียน จากกรุงเทพมา โอ้โหเด็กกรุงว่ะหล่อจังเลย แล้วอีกวันหนึ่งมีเด็กสหรัฐมา โอ้โหเด็กสหรัฐหล่อกว่าเด็กกรุงนิดชิดซ้ายไปเลยมันเปรียบเทียบกัน จริงหรือเปล่าครับ รสก็เหมือนกันตอนแรกมันเค็มอยู่ดีๆอ่ะ ถามว่าเราใส่น้ำตาลลงไปความเค็มมันหายเหรอ มันคือเพียงแค่หวานมันกลบเค็มมันลงไปทั้งที่เค็มก็ยังอยู่เท่าเดิม ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือมันเป็นการเปรียบ กันและนี่คือจริงไหม หลอกทั้งนั้น มายาทั้งนั้น หน้าตาที่เราวาดคิ้วทาปากนี่คือมายาทั้งนั้นไม่ใช่ของจริงดังนั้นถ้าหากว่าเรายึดแต่ของปลอม แล้วจะหาพุทธะได้ยังไงอะ ดังนั้นขอเตือนเอาทุกท่าน ยังรักสวยรักงามยังอยู่สมถะไม่เป็น ยังห่วงแคร์สายตาที่เขามองรูปลักษณ์เรา ยังแสวงหา ทำยังไงมาประทินผิวประทินโฉมให้มันงดงามเต่งตึง หลอกตัวเองแท้ๆนี่คือของปลอม และทุกท่านยึดของปลอมแล้วจะไปอยู่ที่ไหนอะ ปลอมก็ลงนรก จริงมาอยู่ที่ไหนอะ นิพพานคือจริง ก็แม้กระทั่งตรงนี้ยังละไม่ได้แล้วท่านไปอยู่ที่ไหน จำได้ไหมครับอวิชชา สังขารวิญญาณแล้วยังไงต่อ นามรูป ไล่ไปจนเกิดภพ ก็ในเมื่ออวิชชามันแต่งให้เรา ยังสร้างภพปลอมๆหลอกๆก็เราจะไปอยู่ที่ไหนอะ ก็ต้องไปอยู่ภพหลอกที่เราสร้าง ดังนั้นถ้าเราไม่ละเท็จ เราจะหาจริงจากที่ไหนได้ ก็คงจะไม่สามารถทำได้ใช่ไหมครับ แต่นั้นท่านยังบอกว่า หากดวงมารสามารถมีจริงแท้เช่นนี้แลจึงเป็นเหตุแห่งพุทธา ไม่เห็นแจ้งธรรมยานภายนอกหาเอาไปหาแต่ภายนอกหาของปลอมหน้าเวทนาเช่นนี้แหละคือคนเขลานะครับ ศาสตร์ฉับพลันในวันนี้ได้ประสาทประสาทคือมอบให้ โปรดชาวโลกพึงมุ่งมั่นบำเพ็ญตน ขอเตือนตักชนภาคหน้าแจ้งยุบนยุบนคือข้อความ หากมิสนคิดดังนี้ยากจริงเอ่ยนะครับท่านก็เตือนเราว่าไม่คิดตามนี้แล้วเนี่ยมันยากนัก